สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการ Pongpuai พบกับผมเภสัชกรสุวัฒน์ สินสุวงศ์หมอสุวัฒน์แพทย์แผนไทย เราส่งผ่านทีวีดาวเทียม 13 สยามไทยจันทร์อังคารพุธศุกร์บ่ายโมงครึ่งถึงบ่าย2โมงครึ่ง รอบทบทวนจันทร์อังคารพุธพฤหัส ตี 5ถึง6โมงเช้าเป็นประจำ ตอนนี้แฟนๆเขา เขียนจดหมายไม่ใช่ครับเขาส่งความมาว่า อยากจะฟังเรื่องราวการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ ท่านฟังเรื่องโควิด มาจนจะจำได้หมดแล้วว่างั้นเถอะ ก็ ดีครับ ฟังแล้วไปฉีดวัคซีนหรือยัง อย่าลืมนะครับวัคซีน เอาให้แน่ๆเอาให้แน่ๆก่อนคือวัคซีนเนี่ยนะครับ เราไปฉีดแล้ว ปรากฏว่ามัน ไม่ได้ป้องกันการติดโรคเท่าไหร่ คือมีโอกาสติดโรคได้ ตลอดเวลา เพราะฉะนั้น ถึงมีรายการว่า คนนู้นฉีดวัคซีน2เข็มแล้วทำไมยังติดเชื้ออีกอะไรเงี้ยครับ สหประชาชาติเขารู้ละเขารับรู้ละว่าวัคซีน4 5 6ตัวที่เขารับรองใช้เนี่ย มันสามารถป้องกันการเจ็บป่วย อย่างรุนแรงนะครับหมายถึงว่า คือแล้วถ้าเราได้วัคซีนครบถ้วน ถึงเราติดเชื้อ เราก็ไม่เจ็บหนัก จะไม่เจ็บหนัก คืออย่างมากอาจจะนอนโรงพยาบาลนิดๆหน่อยๆแล้วก็กลับบ้านหรือ ไม่มีโอกาสที่ต้องไปใส่ท่อช่วยหายใจเลยยกเว้นนะครับมียกเว้นด้วยนะ ไม่ใช่ 100% นะครับ 101อาจจะมี1หรือ2คน ที่อาจจะต้องป่วยมากๆถ้า เราสุขภาพร่างกายของเรา มันไม่แข็งแรง สุขภาพร่างกาย ไม่แข็งแรงก็พูดถึง การดูแลร่างกายของเราไง อันเนี้ย คือเป็นเหตุ ทำให้ ผมว่าพวกแฟนๆเราก็เลยเริ่มมานึกว่าเอ้ย ไอ้อย่างนี้มันต้อง คุยกันหน่อยละ คือเราฉีดวัคซีนครบถ้วนแต่ว่าถ้าเราติดเชื้อใหม่ มันก็แสดงอาการได้อีกถึงเชื้อจะป้องกันได้แต่ว่าภูมิต้านทานร่างกายเรามันแย่มากแย่มาก โดยเฉพาะ7โรค 7โรคที่เป็นอยู่นะครับ เอาเพิ่มอีกอันหนึ่งอันนี้ไม่ใช่โรคแต่ว่าไม่รู้จะป้องกันยังไงคือ อายุมาก พออายุมากสังขารเสื่อมโทรมไปตามเวลา แต่คนอายุมากอยู่นี้นะครับ ไม่ใช่ ปล่อยให้ร่างกายเป็นอย่างนั้นหรอกปรากฏเขา การทดลองพบว่า อายุไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายการเสริมสร้างกล้ามเนื้อการทำให้หัวใจแข็งแรงการทำให้ตับไตแข็งแรงนะครับ ไอ้อย่างเงี้ยภูมิต้านทานมากแล้วบางทีคือเขาว่า อายุตามปฏิทินกับอายุของร่างกายผิดกัน เราจะเห็นว่า เอาไปเลี้ยงรุ่นละชัดเจนที่สุด นะ อายุก็ไล่ๆกันแบบรุ่นผมอายุ74เนี่ยครับ เราจะเห็นบางคน ไม่ใช่ร่วงโรยธรรมดานะมางานเลี้ยงรุ่นก็ไม่ได้ละ คือหมดแรงจริงๆแต่ในขณะเดียวกันพวกที่อยู่ในรุ่น โอ้โหหลายคนยังวิ่งมาราธอนอยู่เลย หลายคนยังตีกอล์ฟไม่เลิก หลายคนยังมีพฤติกรรมน่าอิจฉา <laughs> คือ พละกำลังเยอะจัง นะครับแล้วก็การเจ็บอ่อนๆแอดแน่นอนตอนนี้ก็ ถามหากันบ้างแหละ แต่ว่าก็ยังไม่เยอะพอส่วนมาก พวกนี้มีอย่างนี้ครับมีการออกกำลังกายสม่ำเสมอ นอกจากขณะนี้ครับแบบที่ผมเห็นเพื่อนผมหลายคน คือสมัยก่อนเขาทักว่าผมอ้วนขึ้น นะครับเขาทักว่าผมอ้วนขึ้นก็อ้วนจริงๆน้ำหนักตัวผมเกินมาตรฐานอยู่10กิโลพอดีละตอนนี้10กิโลพอดี จะต้องเอาลงให้ได้10กิโล เพราะความ ที่น้ำหนักมันเอาลงไม่ได้นะเที่ยวนี้ จะไปฉีดวัคซีนมันฉีดไม่ได้ความดันโลหิตสูงเกิน ก็ เป็นอีกครั้งหนึ่งในรอบ10กว่าปีละที่ผมกลับมาต้องกินยาลดความดันอีกแล้ว ตอนนี้กินอยู่ครับ กินยาลดความดันอยู่ เม็ดเดียว นะครับก็ควบคุมเรียกว่า พอไหวพอไหว แต่เนื่องจากในหัวใจมันมีลวดอยู่หนึ่งเส้น พอความดันขึ้นปุ๊บ ก็เป็นต้นเหตุที่จะต้องดู หัวใจนะ ยาลดไขมันในเส้นเลือดก็ต้องกินนะครับ ยาละลายริ่มเลือดก็ต้องกินนะครับ นะ เดี๋ยวครบเดือนก็ต้องไปตรวจว่าผลอาการข้างเคียงจากยาละลายริ่มเลือดยาลดไขมันเป็นอย่างไร แล้ว ตัวไขมันลงมาถึงเกณฑ์ที่เหมาะสมไหม เราจะต้องกินคุมยาอย่างนี้ไปก็โอ้ ไอเรื่องนี้ยาวแล้วค่อยๆเล่าให้กันฟัง แต่อย่างไรก็ตาม ในระหว่างโควิดเนี่ยถึงจะฉีดวัคซีนครบถ้วนนะครับ ถึงจะฉีดวัคซีนครบถ้วนก็ยังมีโอกาสติดเชื้อได้ แต่ว่าจะไม่ป่วยหนัก ทีนี้ไม่ป่วยหนัก ก็มีรายการที่ออกมามีที่ฉีดวัคซีนแล้ว2 เข็มทำไมป่วยแล้วยังเสียชีวิตด้วยอันนี้ครับ ก็ ปรากฏว่าทาง ผู้ชันสูตรผู้ให้ความคิดเห็นนะเขาก็ต้องพูดเบาๆพูดมากก็ไม่เหมาะ ก็บอกว่าเนื่องจากผู้ป่วย มีอยู่ในสถานะคือ CDR นะ NCD เขาเรียกว่าอยู่ในกลุ่มป่วย NCD โรค ไม่มีเชื้อ ป่วยแบบไม่มีเชื้อก็มีอะไรแล้วครับ เบาหวาน นะพวกเบาหวานความดันโลหิตสูง พวก ไขมันในเส้นเลือดเยอะ สรุปตัวที่มันทำให้เป็นก็คืออ้วน สะสมไขมันที่พุงกะทิครับเป็นเรื่องใหญ่ที่สุดเลยที่ทำให้เป็น แล้วเจ้าโควิด เฉพาะเจ้าโควิดนะครับ โคโรนาไวรัส 19 เนี่ย มันเป็นลักษณะของเส้นโปรตีน แล้วมีไขมันหุ้มอยู่เยอะๆ ถ้าตรงไหนที่มีไขมันอยู่เจ้าไวรัสตรงนี้มันชอบไปอยู่ครับ จึงทำให้มันเจริญเติบโตได้อย่างรวดเร็ว เพราะฉะนั้นถ้าติด การรักษาก็ค่อนข้างจะลำบาก นะ ก็เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาดูเรื่องนี้ครับเรื่อง การดูแล ให้ร่างกายมีภูมิต้านทานที่แข็งแรง พอเราให้ดูแลให้ภูมิต้านทานที่แข็งแรงแล้ว เราก็ต้องนึกถึงอะไรครับ นะเอาดูสักหน่อยดูสักหน่อย นะครับฮะ การดูแลภูมิต้านทานที่แข็งแรงก็เดี๋ยวผมขยายขออนุญาตขยายภาพหน่อยเนาะ ทำไมงั้นก็เดี๋ยวมันจะ เอาใหญ่ๆหน่อย ครับ ฮะ ครับ คือภูมิต้านทานของร่างกายนี้ร่างกายสร้างเองนะ เอามาจากไขกระดูก ไขกระดูกสร้าง T เซลล์และ B เซลล์ นะ T เซลล์ ไอ้ B เซลล์เนี่ยครับเป็นตัวที่จะสร้าง ภูมิต้านทานแหละ ที่เราฉีดวัคซีนเข้าไปก็จะ ฉีดเชื้อตายเข้าไปหรือยังไงก็ตามเพื่อให้ B เซลล์มาสร้างภูมิต้านทานนะ ไขกระดูกสร้าง T เซลล์และ B เซลล์นะครับ แล้วลงมานะครับ พอลงมาก็ลงมาอีกช่องหนึ่งก็เม็ดเลือดขาวครับ เม็ดเลือดขาวก็คือ T เซลล์นะ พอมันถูกสร้างมาก็จะเข้าสู่ระบบ กระแสโลหิตเรานะครับ ต่อมันก็ตอนที่มันมามันยังไม่โตใช่ไหมมันก็มาโตในร่างกายแหละจนเป็น mature คือสมบูรณ์ อยู่ที่ต่อมไทมัสต่อมไทมัสอยู่ตรงไหนอยู่ตรง เหนือลิ้นปี่ขึ้นมาหน่อยนึงครับ ไทมัส แล้วมันก็จะเข้าไปในต่อมน้ำเหลืองนี่ครับคือ พอไขกระดูกสร้าง T เซลล์หรือ B เซลล์แล้วเนี่ยนะ มันจะเข้าไปในกระแสโลหิตแล้วก็ไป คือไป อบตัวให้ใหญ่ขึ้นนะในต่อมไทมัสถึงเรียกว่า T เซลล์เนี่ย นะ ถึงเรียก T เซลล์แล้วเจ้า T เซลล์เข้าไปที่ต่อมน้ำเหลือง คือมันจะไปเป็นกองบัญชาการของมันนะครับ ในต่อมน้ำเหลืองในเม็ดเลือดขาวในหลอดเลือดเราเนี่ยจะเป็น T เซลล์อยู่ระหว่าง 70-80% เลยนะ แล้วมันเป็นอะไร T เซลล์เป็นอะไร T เซลล์เป็นอย่างนี้ครับ T เซลล์เป็นฐานหน่วยลาดตระเวน คอยตรวจจับหรือทำลายเม็ดเลือดขาวชนิดอื่นที่เป็นเชื้อโรคนะครับ โดยเฉพาะไวรัสเชื้อราพยาธิเซลล์มะเร็งเจ้า T เซลล์นี่จัดการหมดนะครับ นะ <coughs> ทีนี้ พอหลังจาก T เซลล์มันทำลายแล้วมันยังมี กระตุ้นให้เกิด เจ้า helper cell นะ มันไอ้ helper cell มันก็จะรายงานว่า ไอ้เชื้อโรคมาที่กำจัดไปเนี่ย มันจะร้ายแรงวันหลังมันอาจจะมาอีก เจ้า B cell เนี่ยครับก็จะมา copy เอาซากพวกนี้ แล้วก็ไปกระตุ้นให้ร่างกายสร้าง ภูมิต้านทานเขาเรียกว่าแอนติบอดีขึ้นมา อันนี้ครับ ถ้าพูดจริงๆก็เหมือนกับ เรากำลังฉีดวัคซีนแล้วก็ฉีดเจ้าเชื้อตายเข้าไปหรือ สารพันธุกรรมเข้าไปแล้วร่างกายก็ไปสร้างภูมิต้านทานอย่างนี้ เรียกว่าทำให้เกิด T เซลล์ขึ้นมาเนาะ เราก็มาถึงต่อไปนะครับ ต่อไปเสร็จแล้ว เราจะทำให้เกิดภูมิต้านทานร่างกายที่แข็งแรงได้อย่างไร นะ อันนี้มาจากดร.เกอร์สันครับ ดร.เกอร์สันท่านเล็งถึงภูมิต้านทานร่างกาย ร่างกายจะแข็งแรงภูมิต้านทานจะดี ต้องอยู่ที่กองบัญชาการใหญ่คือตับ นะ ตับเนี่ยครับเป็นกองบัญชาการใหญ่ เป็นที่ ล้างสารพิษต่างๆที่อยู่ในเลือดรวมทั้งไขมันอะไรต่ออะไรตับจัดการหมดนะกองบัญชาการใหญ่ และเพื่อจะให้ได้ภูมิต้านทานที่แข็งแรงตับจึงต้องแข็งแรง นะครับตับจะต้องแข็งแรงตับแข็งแรงต้องอย่างไง ตับแข็งแรงก็ เราก็ต้องช่วยตับนะช่วยตับ ดร.เกอร์สันท่านใช้วิธี นะครับ สวนล้างพิษตับ ด้วยกาแฟ นะภาษาอังกฤษเรียกว่า detoxification นะ by coffee enema นะ ก็คือการสวนล้างพิษตับด้วยกาแฟเพื่อล้างพิษตับ liver detoxification นะครับ เราก็มาพูดถึงการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟอีกสักทีหนึ่ง แล้วเดี๋ยวภาคหลังก็ค่อยมาเล่าว่าหลังจาก เราสวนล้างพิษตับแล้วนะครับผลดีมันคืออะไร ก็มาเล่าให้กันฟังอีกทีหนึ่งนะ ก็มา เริ่มการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟก็มาอย่างนี้ครับเมื่อกี้ขยายรูปใหญ่ไปเอาเล็กๆไปหน่อย ครับ นางฟ้า79คือชมรมคนรักสุขภาพ79อเนี่ยแหละครับ ที่เราคุยกันเสมอเสมอ ชมรมคนรักสุขภาพ79อนะ อสุดท้ายคือการสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ เสร็จแล้ว เราก็ต้องมาถึงพูดว่าถ้าการสวนกาแฟ ถ้าเราใช้กาแฟ ที่ จะสวนก็ควรจะกาแฟที่มีมาตรฐาน โดยเฉพาะมีคาเฟอีน ไม่เกิน 4.5% ไม่เกิน 4.5% คือมากไปไม่ดีน้อยไปไม่ดีว่างั้นเถอะ นะครับ ก็ จะเล่าอย่างไง พอมาถึงตรงนี้ครับ การเลือกหากาแฟ ชงละลายทันทีเนี่ยก็ต้องเลือกเอาที่มันไม่มี ไขมันไม่มีเนยไม่มีผง กันบูดไม่มีสารกันบูดนะครับ ต้องไว้ใจได้ว่างั้นเถอะนะ ก็ พวกเราก็คุ้นเคยกันละ กาแฟที่เราใช้อะเนาะสองเหลือง นะครับ อ่ะ พอเราได้กาแฟมาแล้วแล้วยังไง เราก็มาอย่างนี้ครับ โอ้ แล้วก็ตัก กาแฟ ถ้าหากหนึ่งถ้าช้อนก็หนึ่ง อ้อ เดี๋ยว ตอนนี้มีก้าวหน้ามาใหม่นะครับ ปกติเราก็จะทำอย่างนี้เลยแต่คราวนี้เราอย่างนี้ครับ เริ่มต้นเราใช้กาแฟ1ช้อนชาก่อน ใช้กาแฟ1ช้อนชานะ ใช้น้ำร้อนสัก400 cc 400 ml เติมน้ำร้อน100 ml นะครับเติมน้ำร้อน100 ml แล้วก็ไปสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟ พอคือมัน500เองแป๊บเดียวมันก็เข้าไปในลำไส้ใหญ่แล้วหมดละ แล้วก็นอนสัก5 นาที พอเริ่มรู้สึกจะปวดถ่ายแล้วก็นั่งเลย ก็จะถ่ายมาคือ โดยเฉพาะก่อนนอนเนี่ย เราตื่นนอนมาเนี่ยเจ้า อุจจาระมันจะอยู่เตรียมจะถ่ายอยู่แล้วแต่ว่ามันเป็นก้อนแข็งมากนะครับ ก็ผมก็เพิ่งค้นพบวิธีนี้ด้วยตัวเองนี่แหละ นะ เพราะฉะนั้นพอเราน้ำร้อน ไปลุกไปทำให้มันนิ่มตัวลง ประมาณสัก5 นาที พอมันนิ่มพอสมควรมันก็จะปวดถ่ายแล้วเราไม่ต้องอั้นอันนี้ไม่ต้องอั้นนะครับ ก็นั่งถ่ายเลยทีเดียวเช็ดจบ จบเราก็นะ ล้างเรียบร้อย เราก็ไปชงกาแฟมาคราวนี้เหมือนเดิมมาเหมือนเดิม กลับมาที่เก่า เมื่อกี้เราใส่ช้อนชาเดียวใช่ไหม คราวนี้ใส่3ช้อนชา ปาดนะครับไม่พูนหรือ1ช้อนโต๊ะ ปาดเลยนะครับ1ช้อนโต๊ะปาด เมื่อกี้เราเริ่มไปแล้วนะครับอันนี้เป็นวิธีใหม่ ที่ค้นพบโดยผมเลย เอาเจ้าอุจจาระที่อยู่ หน้าเราเลยอยู่ที่ลำไส้ตรงเราเนี่ย ออกมาก่อนแล้วเราก็ ค่อยสวนเข้าไปใหม่ทีนี้สวนจะเห็นว่า จะอั้นได้ง่ายมากจะอั้นได้ง่ายมากนะครับ พอเราได้กาแฟแล้วเราได้น้ำหนึ่ง เสร็จแล้วนะครับเราก็ละลาย นะ ใช่ไหมเราก็ละลาย ใส่น้ำ <coughs> น้ำเย็น4แก้ว น้ำเย็น3แก้วสิครับน้ำเย็น3แก้วแล้วน้ำร้อน1แก้ว แก้วเราก็ประมาณมาตรฐานก็คือ250 ซีซี 250 ซีซีก็จะได้ 1,000 ซีซีพอดีเลยครับ 1,000 ซีซีนะแล้วเราไง พอ 1,000 ซีซีเราก็ ดูนะครับ ดูว่า เอานิ้วก้อยเนี่ยจุ่มลงไปในน้ำกาแฟ ดูว่า ความร้อนพอดีไหมถ้าเราทนได้ก็แปลว่าพอละ มันก็จะประมาณ37องศาละนะครับ37องศา ที่เราจะ เริ่มใช้สวนล้าง สวนกาแฟว่างั้นเถอะนะแล้วไง เสร็จแล้วในขั้นตอนที่นี้ครับเราก็ใส่วิตามินลงไป นะครับสมัยก่อนเราใช้วิตจากยาฉีดนะสมัยนี้เราสามารถ ใช้อย่างนี้ครับนะฮะกาแฟ7 รีท็อกพลัส ที่เป็นผงนะครับขออนุญาตไม่ใช่โฆษณานะครับแต่เผอิญ วิตามินที่เป็นผง ในตลาดเนี่ยมันมีแต่อย่างเงี้ยเพราะว่า มีแต่เราแหละทำขึ้นมาเพื่อวิธีการนี้ครับ พอเราผสมเสร็จก็ละลายเรียบร้อยนะครับนะฮะ แล้วก็มา เสร็จแล้วเราก็เอาปิดวาล์ว นะ ปิดวาล์วตรงนี้ปิดวาล์วของถุง ที่จะใส่น้ำกาแฟหรือขวดกาแฟนะครับ หรือขวดกาแฟ พอปิดวาล์วเสร็จแล้วทำไง แล้วก็เอาน้ำกาแฟเติมเข้าไปในถุงหรือในขวดเนี่ยครับ นะ ก็ 1,000 ซีซีที่เราทำไว้นะ แล้วยังไงพอใส่เสร็จก็อย่างนี้นะครับ เราก็จะได้น้ำ 1,000 ซีซีตรงนี้ถ้าหากเราสูงเกิน 165 เราอาจจะเติมน้ำอุ่นลงไปได้อีก 200 ซีซีก็ได้เป็น 1,200 ซีซีนะครับ หรือถ้าท่านไม่ต้องเติมก็ได้ก็ 1,000 นะแล้วเสร็จแล้วยังไง ก็พอเสร็จ แล้วอย่างนี้ครับนะ แล้วก็เปิดวาล์วให้น้ำกาแฟไหลเข้ามาในสายสวนเนี่ยครับ นะครับสายสวน น้ำกาแฟขึ้นมาถึง ปลายแล้วเราก็ปิดนะไม่ให้น้ำมันไหลออกจาก ปลาย เขาเรียกว่าปลายสายสวนเนี่ยครับ แล้วเรียบร้อยปิดวาล์วเรียบร้อยใช่ไหมครับฮะ ปิดวาล์วเรียบร้อยทีนี้ท่านก็ทาเจล ต้องทาเจลนะครับ พวกเราที่ใช้วาสลีนไม่ได้นะครับวาสลีนมันเป็นปิโตรเลียมมันจะไประคายเคือง หูรูด ของทวารหนักเรานะ อันนี้ก็หมายถึงอะไรที่เป็นน้ำมันทั้งหมดวิตามินอีอะไรต่ออะไรต้องใช้เจลอย่างเดียวครับถึงจะปลอดภัยนะ เสร็จแล้วเราก็นอน นอนตะแคงขวา ปล่อยน้ำกาแฟ นะ เข้าไป ก็ จบวิธี เดี๋ยวคุยต่อในภาคที่2พักสักครู่หนึ่งก่อนครับ